ทำไมต้องใส่ในแก้วอ่ะ
ก็ช่างไง จ้าจ้า
ฮัลโหล กินอะไรเข้าไปอ่ะ
ไปกับหมู
เฮ้ย
รสกลมกล่อมดีนะ
จารัน
อืมนุ่ม
มีแต่ก้อนอย่างเดียว โอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับ วันนี้อากาศดีแค่ไหนฝนไม่ตกแน่นอนนะวันนี้สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมอารมณ์ดีมากนะครับ เพราะว่าอากาศดีอ่ะหลายๆวันฝนตกอย่างเดียวผมรู้สึกเศร้า แต่ว่าน่าจะเริ่มแต่วันนี้อากาศดีตลอดนะครับทุกคนน่าจะนะใช่ไหมอุ่นอุ่นคนยาวไปนะเนี่ยเขาจะตัดคนให้นะเดี๋ยวรอก่อน เฮ้ยจะไปไหน <coughs> วันนี้นะครับทุกคนผมจะทำคาลบิจิมให้ดูนะครับ คือแบบต้นผมไปเกาหลีใช่ไหมครับ ก็แม่เกาหลีทำให้กินนะก็ต้องหมูตุ้นอะไรเงี้ยจริงๆผมก็อยากจะทำมานานแล้วนะครับ แต่ว่าที่บ้านนี้ไม่มีโมเดงดัน เพราะว่าก็ต้องหมูอ่ะยังไงยังไงก็ทำที่โมเดงดันอร่อยที่สุดนะครับ แต่ว่าผมก็หาวิธีมาแล้วนะครับ ถ้าไม่มีโมเดงดันก็ทำกินได้นะครับ วิธีคือต้มนานต้มนานนะประมาณ 40 นาทีชั่วโมงหนึ่งก็นิ่มเหมือนกันตอนนี้ต้องทำนะครับ เพราะว่าแม่ไปธุระข้างนอกอ่ะน่าจะกลับมากินได้พอดีรีบทำดีกว่า ผมก็บอกว่าทำบ้านอยู่ใช่ไหมครับ คือทำอันนี้อยู่นะครับ นี่กำลังจะทำอันนี้อยู่แล้วก็ได้จะเสร็จแล้วนะครับ น่าจะไม่กี่วันก็สำคัญที่สุดคือ
กระดูกหมู
เดี๋ยวจะ ใช่ อันนี้กระดูกหมู อยากจะซื้อถุงเดียวนะครับ แต่ว่าติดกันใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้เนาะตอนแรกผมคิดว่าไข่แค่อันนี้อย่างเดียวอ่ะ
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่นะนี่คือ2ถุงนะ น่าจะนี่2 กิโลนะเนี่ยผมใหญ่ก็ต้องมี เห็ด
เห็ด
ตอนนั้นเขาใช้ใช่ไหม
อืม
ก็เหลือก็ต้องมีแล้วแครอทอันนี้คือตลกนะส้มกับผมไปซื้อแครอทใช่ไหมครับไอซื้อแค่เนี่ยตัวเดียวอ่ะเพราะว่าแมคโครใครๆก็ซื้อเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ถุงอ่ะใส่แครอทแล้วก็เธอไปชั่งน้ำหนักให้หน่อยส้มก็บอกว่าไม่ไม่เธอเป็นผู้ชายเธอก็ไปอะไรอ่ะสองคนเถียงกันสุดท้ายก็ได้มาแล้วนะครับ4 บาทหัวไชเท้าก็มีพริกสดอ้วนอ้วนก็ต้องมี สองแบบอันนี้
อะไรอ่ะ
เผ็ดอีกเต็มหนึ่งก็ต้องมีกินแบบเผ็ดๆไหม
แล้วแต่
อันนี้พริกสดก็ไทยแค่นี้แหละ
เยอะนะน่ะ
โอ้ยไม่ใช่แค่นี้นะเยอะนะป่ะเธอกินผักเยอะหรือว่าผักน้อย
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
อย่างนั้นเขาก็ต้องล้างผักเยอะๆดีกว่าจะได้กินผักบ้างพอดีพอดีก็ยากที่สุดสำหรับเขานะ
พอดูหมูเธอดิโอ้โหหม้อไหนจะใส่หมดเนี่ยปรึกษาแม่ยังอ่ะ
ว่า
ทำยังไง
เขาตำสุดแม่เกาหลีไม่ได้น้ำจิ้มอะไรก็ซื้อมาหมดอ่ะ
อืม
<laughs> ตำสุดไม่ได้ที่ไทยไม่มีอยู่แล้วตอนเธอดูวิดีโอของเกาหลีอะเขาก็นั่งกินของแม่อะเธอรู้สึกยังไงอยากกินไหม หรือว่าไม่ เฉยๆ
อยากกิน
เฮ้ยเธอตบช้าเขาจะบอกแม่ดีกว่าแม่เกาหลีส้มบอกว่าไม่อยากกินอาหารของแม่อะไรเงี้ย
ไปบอกทำไมเล่า
ทุกคนผมก็อ่านคอมเมนต์อยู่ใช่ไหมครับหลายๆคนบอกว่ายูนทำซับเกาหลีให้หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยผมก็ลองทำคลิปหนึ่งใช่ไหมครับใช้เวลา นานมากผมเขียนภาษาเกาหลีได้แต่ว่าถ้าทำภาษาเกาหลีทุกคลิปใช่ไหมครับน่าจะอัพคลิปก็ไม่บ่อยนะทุกคนช่วยคิดให้หน่อยนะครับถ้าผมก็ไม่ทำซับเกาหลีใช่ไหมครับผมก็อัพคลิปบ่อยได้
แต่ถ้าเขียนก็นานๆอัพทีหนึ่ง
ถ้าเขียนภาษาเกาหลีใช่ไหมครับผมก็อัพคลิปบ่อยไม่ได้นะครับอันไหนดีอ่ะช่วยผมคิดหน่อยนะครับทุกคน
แสดงความคิดเห็นให้หน่อย
ใช่
เธอแกะไม่ออกหรอกต้องใช้มีดจ้ะ
ไม่ออกตรงไหนหมูแช่ไว้ก่อนนะ
ระวังหมาคาบไปนะ
เห็นไหมอุ่นก็รออยู่อุ่นนี่สองคนจะไปเมื่อไหร่หน้าอะไรเงี้ย อันนี้สำคัญที่สุดนะครับทุกคน
คืออะไร
อันนี้คือน้ำจิ้มไง
ไม่ต้องใส่ในแก้วอ่ะ
ก็ช่างไง <laughs> เขามีอะไรจะบอกตลกให้ต้นเขาถามแม่เกาหลีใช่ไหมแม่ก็ไม่รู้ใช่ไหมก็เลยแม่ก็ search ใน YouTube ก็เอามาส่งให้เขาอ่ะอันนี้น่าจะสุด YouTube ของเกาหลีนะแต่ไม่รู้มัน YouTube ของใครน้ำตาลครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้วน้ำจิ้มถั่วเหลือง1แก้ว แล้วก็น้ำเปล่า1แก้ว น้ำมันงา4ช้อนน้ำมันงานี่ใส่นะเยอะไม่ได้นะครับถ้าใส่เยอะก็มันขมนะ
จริงเหรอ
แล้วก็หอมใหญ่
ต้นหอม
อันนี้ ต้นหอมต้นหอมก็ใส่เยอะๆก็ดีนะ นี่แหละอร่อยเพราะว่าต้นหอม
แม่แต่เธอคงภูมิใจนะว่าเธอทำอาหารได้เยอะแหละใส่ได้เหรอ
ต้นหอมใส่เยอะๆก็ดี
แล้วใส่อะไรอีก
กระเทียมประมาณ 4-5 เม็ดวันนี้ต้องต้มนานนะเธอหิวป่ะตัวเนี้ย
ยังไม่หิวค่ะ
ใช่ไหมอดทนได้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ใส่ไป
เสร็จแล้วอ่ะน้ำจิ้มอ่ะหอมไหม
มันเยอะขนาดนี้อ่ะ
ก็หมูเยอะแค่ไหนวันนี้ดูว่าวันนี้หมูตั้ง2 กิโลนะ
หอมหอมน้ำมันงา
แล้วก็น้ำจิ้มใส่อยู่ตรงนี้ไง
จริงเหรอ
ใส่หมด วันนี้ต้องต้มนานใช่ไหม ใส่น้ำเพิ่มนะ ใส่น้ำลงไปเนาะ
หอม
ใช่ไหม
หอมน้ำมันงา
โอเค แล้วก็ใส่หมูหมดนะ
ไม่รอเดือดหรอ
ยังไงก็ต้มนานอยู่แล้วไม่ต้องรอแล้ว
เยอะมากเลยเธอ
วันนี้กินเต็มที่แน่นอนเนาะเต็มกระทะอีกแล้วอ่ะหั่นผักนะจ๊ะความสวยเอาไหม นี่ไงจ้าจ้า ไม่เอาดีกว่า
ก็ต้องหลายชั่วโมงไม่ใช่เหรอก็ทำไปเถอะ
ใช่ไหมเธอลองทำไหม
ไม่อะค่ะ
เธอ
เราถือกล้องอะดีแล้ว
จริงๆเธอกับเขาสลับกันนะปกติผู้หญิงอะสนใจเนี่ยอาหารนี่ใช่ไหม
ก็เขาทำไม่เป็น
แต่ไม่เป็นไรเขาทำเป็นนาทิพย์เห็นอยู่ไหมครับช่วงนี้ผมก็ทำได้นะความสวยหัวไชเท้าก็ต้องความสวยนิดนึงถ้าอยากจะทำแบบร้านอาหารใช่ไหม ต้องความสวยนะเหมือนกลมๆไงเหมือนซาลาเปาไง
ยากไปเปล่า
ยากถ้าสวยงาม 100% ใช่ไหมก็ต้องทำอย่างนี้นะครับกลมๆแต่เราไม่ต้องอาหารเนี่ยมีสองเด้มนะครับกระดูกเนื้อวัวกับกระดูกหมู
อันนี้กระดูกอะไรคะ
กระดูกหมูจ้ะปกติกระดูกเนื้อวัวอร่อยที่สุดเนาะแพงด้วยแต่ว่าเราก็อยู่ที่ไทยใช่ไหม
คนกินหมูมากกว่า
ดูดิอันไหนสวยกว่าอันนี้กลมๆกับอันนี้
ธรรมดาดีกว่า
แล้วก็อันนี้ด้วยแครอท เขารู้แล้ววันทำไมวันนี้แม่ไม่อยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานเขาบอกแม่ว่าแม่วันนี้ผมก็ทำอาหารเกาหลีให้กินนะครับแล้วก็แม่ก็หนีไป
คนเกาหลีชอบกินชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
เออจริงๆอ่ะ
ทำไมต้องตัดชิ้นใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่
ไม่รู้ว่ากินใหญ่ๆรู้สึกเหมือนมีอะไรเขียวไงถ้าตัดเล็กๆไม่มีอะไรจะเขียวอ่ะรู้ไหมทำไมใส่อันนี้
จะได้มีสี
ทำไมเธอเก่งจังอย่างนั้นเธอก็โอ้โหเธอก็ไปแต่งงานได้แล้ว
ก็ไม่ได้แต่งงานอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายความว่าที่เกาหลีอ่ะเริ่มจะรู้เกี่ยวกับอาหารใช่ไหมผู้ใหญ่บอกว่าเอ้ยไปแต่งงานได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้พริกสดของไทยนะแค่ตัดอย่างเดียวรู้สึกความเผ็ดออกมา
ขนาดนั้นเชียร์
จริงๆโอเคเสร็จแล้วลบก่อนอีก30นาทีเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ต้ม40นาทีนะ
จ้ะ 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 ฮัลโหล กินอะไรเข้าไปอ่ะ
กระดูกหมู
เฮ้ยกินได้แล้วเหรอ
ยังแข็งอยู่นิดนึงเขารู้ความใหม่แต่ปกติเกาหลีอ่ะกระดูกหมูใช่ไหม
มีเนื้อเยอะ
แต่ให้มาชิ้นใหญ่ มีเนื้อเยอะแต่อันนี้ก็มีเนื้อน้อยอ่ะ
มีกระดูกเยอะ อันนี้กระดูกเยอะ ดีนะที่ซื้อมาสองถุงอ่ะไม่งั้นไม่มีเนื้อกินแน่เลย
จริงๆอ่ะจริงๆอันนี้ผ่านไป20นาทีถึง30นาทีแล้วนะครับแม่บอกว่าต้องต้ม40นาทีใช่ไหมแต่น่าจะต้องมากกว่า40นาทีเนาะแม่ก็ฟันไม่ดีเขาก็ฟันไม่ดีเธอก็ฟันไม่ดีเธอก็จัดฟันอยู่ใช่ไหมฟันนี้สามคนอ่ะฟันไม่ดีหมดเลยก็เลย <laughs> เขาอยากจะทำนิ่มๆอะไรเงี้ยทุกคนอันนี้50นาทีแล้วนะครับ50นาทีอ่ะกระดูกหมูนิ่มมากเห็นไหมครับผมก็ชิมสองกระดูกแล้วเนื้อออกมา 100% อย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับอ่ะอยู่ตรงนี้ใส่หอมใหญ่กับ
เปื่อยแล้ว
หัวไชเท้านะครับทุกคนแล้วก็ต้มประมาณ15นาทีอีกเนี่ยใส่ผักแล้วก็เริ่มจะอร่อยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าหัวไชเท้ากับเนี่ยหอมใหญ่ทำให้น้ำซุปอร่อยจริงๆนะครับทุกคน50นาทีไม่นานนะครับผมก็นั่งดูโทรศัพท์นั่งดูโทรทัศน์แป๊บเดียวก็50นาทีแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องดูเนี่ยกระทะด้วยเพราะว่ามันน้ำแห้งเร็วเนาะแป๊บเดียวน้ำแห้งน้ำแห้งอะไรเงี้ยผมก็เติมน้ำ3-4รอบแล้วนะครับทุกคนหัวไชเท้าเริ่มจะสุกใช่ไหมครับวัตถุดิบอย่างอื่นก็ใส่หมดเลยนะจ๊ะใส่ ที่เดียวหมดเลย วันนี้ก็เต็มกระทะนะเนี่ยยังไงยังไงก็เต็มกระทะใช่ไหมครับทุกคน ไม่เต็มกระทะก็ไม่อร่อยเนาะอันนี้ก็ต้มประมาณ15นาที20นาทีนะครับทุกคนนี่ทุกคนอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็ดก็เล็กลงไปเห็นไหมครับทุกคนผมก็ให้กระดูก
แม่เอากระดูกเดี๋ยวแม่เอาน้ำชิมน้ำบอกถ้ากระดูกผมไม่เรียกชิมแล้ว
เอาน้ำเหรอครับ
รสกลมกล่อมดีนะ
โอเคใช่ไหมครับนี่แหละ
พอละพอละหอมด้วยกลิ่นดีใช้ได้ภาคนี้ฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะนะแม่ก็นอนตายตาหลับแล้วแม่มอบผ้ากันเปื้อนให้แล้วกัน
ผ้ากันเปื้อนก็คือชุดนี่ไง
อ๋อเพราะเป็นเชฟได้ใช่ไหมครับพัน
ชุดเชฟไง แม่สละแล้ว bye bye
เฮ้ยแม่
ไม่ใช่อยู่นี้ยังอยู่
bye bye คือ แม่ไม่ทำกับข้าวแล้ว
bye bye คือไม่ทำกับ
อันที่ก็ตาม MasterChef หรือเปล่า ใช่ไหม
เชฟกระทะเหล็กสิต้องบอกอย่างนี้
ตักเยอะนะจะกินเยอะใช่ไหม
ยูน
ครับ
เดี๋ยวแบ่งให้คุณลุงกินสักถ้วยนะ
ได้ครับได้ จารัน
หัวแก
น่ากินไหม
เยอะ น่ากินจ้ะ
ก็ให้คุณลุงทำบ้านกี่คนอ่ะ2คนใช่ไหม
เมียเป็นเขา
ใช่
จัง ได้ปะ
ได้ค่ะ
ไปให้คุณลุงก่อนปกติคุณลุง กินข้าวตรงไหนครับ
ระวังมันเนอร์ครับ
ไม่รู้โชคดีหรือว่าโชคร้าย <laughs> วันนี้กินห้องนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยกำลังจะทำบ้านอยู่ใช่ไหมครับมีเสียงกึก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 อะไรเงี้ยจริงๆของอร่อยอย่างเงี้ยต้องนั่งกินพิกนิกข้างนอกเนาะจะได้อร่อยเนาะ
ใช่ใช่
แต่ไม่เป็นไรวันนี้มีเสียงมีกับข้าวอันอย่างเดียวนะอันนี้อย่างเดียวพอนะแล้วก็อันนี้ทิ้งกระดูก <laughs> ทิ้งกระดูกใหญ่ไปบ้านานามาให้วันเนี้ย
นานาดโอ้
นานามาให้นานาบอกว่าทำเอง
ใครเป็นคนให้สูตรแม่เกาหลี
แม่เกาหลีนะครับแต่ว่าน่าจะแม่เกาหลีก็ดู YouTube มา
ไหม
<laughs> นี่กระดูกใช่ไหมครับกระดูกอย่างนี้นะ
นุ่ม ซื้ออย่างดีมาใช่ไหมกลัวไม่อร่อย
ใช่ครับ มีแต่กระดูกอย่างเดียว
ยุนทำฝีมือดีขึ้นเรื่อยๆนะพัฒนาฝีมือ
ไม่ใช่ไส้อย่างเงี้ยวัตถุดิบอย่างนี้ไม่อร่อยได้ยังไงใช่ไหมครับไม่อร่อยยากนะ <laughs> จริงๆอ่ะอันนี้รู้ไหมครับแม่อันนี้คืออะไร
มันฝรั่ง
หัวไชเท้า
เอาเหรอ
ผมก็ตำกลมๆตัดกลมๆน่ารักน่ารักเห็นไหมลองกินอันนี้นะครับหัวไชเท้า นิ่มนะอันนี้ก็นิ่มเนาะ
สมัยก่อนนี้แครอทนี่ไม่เคยได้เข้าบ้านเลยนะ
เริ่มจะมีเพราะว่าผมใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งแต่ยูนมาอยู่นี่ทำซื้อถั่วไชเท้ามาเข้ามาข้าวประจำ
แล้วก็ต้องกินอันนี้ด้วยน่าจะอันนี้ก็อร่อยนะ เห็ดหอมอ่ะอันนี้ก็น่าจะไม่จืดอ่ะ
น้ำซุปรสดีอร่อยใช้ได้ ไม่ได้ดูก็ใส่อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูใน YouTube แล้วกัน
ใช่ <laughs> จริงๆเขาชอบหัวไชเท้านะเนี่ย กินน้ำซุปด้วย จริงๆน้ำซุปอร่อยที่สุดนะครับเพราะว่าน้ำหมูน้ำผักอะอยู่ในน้ำซุปหมดเลยใช่ไหม
ใช่
น้ำซุปจริงๆอร่อยเนาะ
น้ำมันออก น้ำผักกับน้ำเนื้อมันออก
ผมก็ยังไม่อธิบายเลยใช่ไหมครับทุกคนกระดูกหมูต้องซื้ออยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
ซี่โครง
ซี่โครง
ยูน20กระโดด โอ้ เขาหายไปหมดเลย แป๊บเดียวก็10แล้ว
ก็ต้องหมดแล้วอ่ะ
อิ่มได้
อิ่มมากเลยอ่ะนี่เห็นไหมครับทุกคน ไม่มีแล้วอ่ะจานสะอาดแล้วแล้วก็โอ้โห มีแต่กระดูกอย่างเดียวอ่ะน่าจะหมาเสียดายนะไม่มีเนื้อจริงๆผมก็ไม่กล้ากินกระดูกหมูเพราะว่าถ้าไม่ใช่กระดูกอ่อนนะกระดูกแบบนี้เคี้ยวยากใช่ไหมครับไม่นิ่มเท่าไหร่ก็เลยผมก็ไม่กล้ากินอ่ะแต่ว่าต้มนานๆอย่างเงี้ยก็กินโอเคนะครับรู้สึกมันกระดูกกับเนื้อมันแยกกันอัตโนมัติเลยโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมก็ท้องจะแตกแล้วว่าวันนี้กินเยอะไปทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
แยก